เรื่องความฝันของแมลงวันเผือก ณ บึงน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งบัวหลวงสะพรั่งบาน หมู่แมลงกำลังดื่มด่ำน้ำหวาน พวกมันร้องเพลงสำราญใจ ดังกับมีงานมหกรรม
เห็นบัวขาวแปอยู่
ขาวอยู่ในบึงใหญ่
ในบึงใหญ
่
ดอกใบ บุพชาติสะอาดตา
น้ำใส
น้ำใส
ไหลกระเซ็น
เห็นตัวปลา
ตัวใหญ่ ว่ายวนไป มา น่าเอ็นดู
ไม่ต้องมาเอ็นดูข้าหรอก เชอะ รอให้อิ่มแป้กันเสียก่อนเถอะ คงต้องมีสักตัวที่ร่วงตุ๊บลงมานี่
เป็นความคิดของปลาช่อนข้างกอบัว มันจ้องจะฮุบแมลงพวกนั้นให้หนำใจ
ทันใดนั้นแมลงวันฝูงหนึ่งบินผ่านบึงบัวมาอย่างเร่งรีบทำให้แมลงบางตัวถูกชนจนกระเด็นตกน้ำ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แมลงที่บินขึ้นจากน้ำได้ก็รอดตาย แต่ตัวที่หมดแรงก็ต้องกลายเป็นอาหารแสนอร่อยของเจ้าปลาช่อน
ท่ามกลางความชุลมุนนั่นเองแมลงวันเผือกตัวหนึ่งซึ่งหล่นลงมาจากฝูงพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำมันลอดพ้นจากฟันปลาช่อนได้อย่างหวุดหวิด แต่ปีกข้างหนึ่งก็ถูกกัดขาดวิ่น
ต้องเป็นเพราะ แมลงวันเซ่อซ่าพวกนั้นแน่ๆเลย ไอ้เพราะแมลงวันเซ่อซ่าพวกนั้นทีเดียว
เหล่าแมลงต่างๆพากันโกรธแค้นยิ่งนักและแสดงความรังเกียจในชาติกำเนิดของแมลงวันเผือก ขึ้นชื่อว่าเป็นแมลงวัน ต่อให้ขาวซีด ก็ชอบแต่ของสกปรก ไปให้พ้น
ไปเลยไปให้พ้นนะ
แมลงวันเผือกเสียใจมาก และด้วยความบอบช้ำ มันร่วงหล่นลง กลางเกสรดอกบัว นอนสลบอยู่นาน จนบัวหุบกลีบ
ยามอรุณฉายฉานดอกบัวบานรับวันใหม่ แมลงวันเผือกต้องตกตะลึงยิ่งนักเมื่อเห็นนกกระจาบทองยื่นจะงอยปากลงมาจิกกินมัน แมลงวันเผือกจึงออกอุบายว่าจะพาไปกินแมลงวันฝูงใหญ่ที่ดงบัวผุดบนภูเขา
อย่าเพิ่งกินข้าเลย ข้ายังต้องทำตามความฝันให้เป็นจริงเสียก่อน ที่จะจบชีวิตลง ข้าขอลิ้มลองน้ำหวานแสนอร่อยจากดอกบัวผุดสักครั้ง หากใครได้กินเนี่ย ร่างกายจะแข็งแรง และจะต่ออายุให้ยืนยาว
แมลงวันเผือกวิงวอน นกกระจาบทองได้ฟัง ก็เห็นเป็นเรื่องน่าขัน แต่ด้วยความนึกสนุก มันจึงตกปากรับคำ ก่อนจะให้เจ้าแมลงวันเผือกเกาะหลังและบินตรงไปยังภูเขาเบื้องหน้า
เป็นแมลงวันที่พิการปีกหักอย่างนี้ จะอยู่ไปทำไมให้ทรมาน
นกกระจาบแกล้งลองใจ
ถึงปีกข้าจะหัก ใช้งานใช้บินไม่ได้ แต่ใจข้าบินได้ ข้าต้องไปทำตามความฝัน
แมลงวันเผือกมุ่งมั่นสานฝัน นกกระจาบทองได้ฟังก็รู้สึกหมั่นไส้เจ้าแมลงวันที่มีอายุแค่7 วันเท่านั้น ชีวิตนั้นช่างไร้ค่าเมื่อเทียบกับชีวิตอันยืนยาวของตน
โอ้เหม็นเหลือทน
เมื่อมาถึงป่าบัวผุด รูปร่างอันประหลาดเหมือนกับกระโถนของมันส่งกลิ่นเหม็นขจรกระจาย ล่อใจแมลงวันฝูงใหญ่ แต่กลับทำให้นกกระจาบทองถึงกับเป็นลมล้มตึง เมื่อนกกระจาบทองฟื้นขึ้น มันโกรธมากที่ถูกหลอก หมายจะจับเจ้าแมลงวันเผือกกินเสียให้สิ้นเรื่อง
ข้าไม่ได้หลอกเจ้านะ ถ้าข้าซ่อนตัว เจ้าก็คงหาข้าไม่เจอหรอก แต่ความฝันของข้ายังไม่บรรลุ ข้าขอให้เจ้าพาข้าไปส่งที่หมู่บ้านก่อน พวกข้าเนี่ยกลับไปที่นั่นหมดแล้ว
แมลงวันเผือกอธิบาย นกกระจาบทองตัดสินใจเชื่ออีกครั้ง ถ้าถูกหลอกซ้ำอีก มันจะไม่ไว้ชีวิตแมลงวันเผือกตัวนี้อย่างแน่นอน มันบินจนถึงกองขยะใหญ่ของหมู่บ้านที่เหม็นพอๆกับดงบัวผุด นกกระจาบทองมองหาจนทั่ว แต่ไม่เจอแมลงวันสักตัว มันจึงเริ่มโมโหอีกครั้ง แล้วสะบัดร่างแมลงวันเผือกหล่นลงไปที่พื้น แมลงวันเผือกรีบลุกสำรวจร่างกาย มันไม่ได้ห่วงตัวเอง แต่ห่วงว่าน้ำหวานของบัวผุดที่เกาะมาตามแขนขาจะกระเด็นหายไป แมลงวันชรา ร่อนถลาออกจากกระป๋องเปล่าใบหนึ่ง
เจ็บตรงไหนบ้างลูก
แม่ไม่สบาย กินน้ำหวานนี่นะ รับรอง แม่ต้องหายแน่ๆ
แมลงวันเผือกยิ้ม พลางป้อนน้ำหวานให้แม่ แม่แมลงวันดูดน้ำหวานด้วยน้ำตาอาบแก้ม รสหวานของบัวผุด มันไม่ได้วิเศษไปกว่าความหวานจากน้ำใจของลูกเลย เจ้านกกระจาบ มองดูอย่างซาบซึ้งในชีวิตเล็กๆ อันแสนสั้น หากแต่มีความฝันอันยิ่งใหญ่เพื่อแม่ มันหันหลังบินกลับไปที่บึงใหญ่ และตั้งใจตั้งมั่น จะเอาเมล็ดบัวใหญ่กลับไปฝากแม่เช่นกัน ผู้เขียน อำนาจ ขาวเครือม่วง ภาพวาดประกอบ อโนชา ชาเบญจา